ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
XD Shop ร้านบริการรับเติม Robux rate 6 มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าวันนี้นะครับทุกคนเห็นดาบผมหรือเปล่าครับ ผมก็จะมาบอกจุดเกิดน้ำเต้านะครับ ทุกคนนี่มันก็จะเป็นดาบน้ำเต้านะครับ มันก็จะอยู่อันนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ มันชื่อ Apollo Blade นะครับทุกคน ชื่ออย่างกับยานอวกาศเลยนะฮะ โอเค เราไปดูจุดเกิดของเขากันดีกว่านะครับ จุดเกิดของเขานะครับ ก็อยู่ที่เมืองนารุมากินะครับ ก็จะเป็นสะพานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอปิดปานแป๊บหนึ่งโอเค ปิดปานแล้วนะครับ นี่หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี <laughs> ออร่าทรายออกมาครับ ออกมาจากน้ำเต้านะ แล้วน้ำเต้านะครับ มันก็จะเขียนว่า LOL นะครับ ก็คือการขำของฝรั่งนั่นเองนะฮะทุกคน โอเคครับ จุดเกิดของเขานะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะทุกคน ทุกคนก็วิ่งมาที่สะพานนารุมากินี่เลยนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ พอทุกคนวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนโดดลงมาข้างล่างเลยนะครับ ขวามือนะครับ โดดลงมาข้างล่างขวามือนะฮะ มันจะมีสะพานไม้นี้อยู่ แล้วของนะครับ มันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน ดาบจะเกิดอยู่ตรงนี้เลย ถ้าทุกคนวิ่งไปผิดฝั่งไอ้ตรงนี้มันจะสูงนะฮะ นี่ ตรงเนี้ยมันจะสูงมากครับ ถ้าทุกคนวิ่งผิดฝั่งนะ แต่ถ้าทุกคนวิ่งถูกฝั่งอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเตี้ยๆแค่นี้เลยนะ เตี้ยแค่นี้เลย แต่ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งคือแบบสูงมาก สูงประมาณนี้ได้เลยครับทุกคน คือแสดงว่าไปผิดฝั่งแล้วนะครับ โอเค จุดเกิดก็มีแค่นี้แหละครับ ง่ายๆ เรามาดูรีวิวของเขากันดีกว่านะครับ รีวิวนะครับ ก็คือ skill ของเขานะครับ มัน cooldown เร็วมากเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวดูรูปร่าง skill กันดีกว่า กด Q ไปนะครับ นี่เขาจะทำการเสกพีระมิดออกมานะครับ ทุกคนดูครับ แล้วก็มันก็หมุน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 นะ แล้วมันก็จะระเบิดตู้ม ก็คือว่านะครับ skill นี้นะฮะมันจะเป็นแบบว่าคนที่อยู่ด้านในอ่ะจะติดสถานะหนืดนะฮะทุกคนแต่ก็ยังสามารถกด X หลบออกมาได้นะครับแต่มันก็จะหนืดหน่อยแต่ว่าคือคาถานี้นะครับถ้าเป็นในอนิเมะ มันน่าจะเป็นคาถาผนึกของหนึ่งหางนะทุกคนคาถาผนึกคือผนึกอันเนี้ยมันมาตอนช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่4นะฮะตอนที่กาละนะครับเขาให้หนึ่งหางอะทำการผนึก คาเซคังเงะรุ่นที่3นะครับทุกคนมันจะมีรูปร่างเป็นพีระมิดแล้วก็จะมีอักขระนะครับแต่ว่าอันนี้มันมีพีระมิดอย่างเดียวนะฮะอักขระไม่มีโอเคเดี๋ยวดู skill กันใหม่นะครับ skill ของเขานะครับก็นี่เลยทุกคนกด Q ไปนะครับกด Q ปุ๊บcooldown 14 วิครับทุกคน cooldown เร็วมาก ดาบนี้นะครับใช้ประโยชน์ได้ก็หลายอย่างเหมือนกันนะไม่ว่าอาจจะไปฟาร์มนะครับคือกด skill เพื่อให้มอนมันอยู่ตรงข้างในนะมอนมันก็จะแบบว่าติดหนืดอะไรอย่างนี้แต่บางทีมอนมันก็ไม่ติดหรอกครับทุกคน <laughs> พวกสถานะหนืดอะมอนมันโหดนะทุกคนมอนมันเถื่อนใน map ชินโดอะ <laughs> ก็ถ้าเอาไป PVP นะครับก็กด Q ปุ๊บศัตรูนะครับจะอยู่ข้างในเห็นไหมเราก็ยำ skill ใส่เลยครับสำหรับคนที่ออกไม่เป็นนะก็จบข่าวเลย <laughs> นี่ครับทุกคน คือมันดีมากเลยนะหรือว่าจะเอาไว้หลบตัวเองก็ได้นะครับกด skill ดาบปุ๊บ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับทุกคนเนี่ยกดเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ชาร์จจักระนะครับใครที่เข้ามาในบริเวณก็จะติดหนืดไปด้วยนะแต่ว่าศัตรูนะครับเขาจะทำการ spam skill ระยะไกลมาแทนนะทุกคน <laughs> คือมันเป็นดาบสองคมนะครับก็ทำใจนิดนึงนะฮะถามว่าโหดไหมผมคิดว่ามันไม่โหดหรอกดูดิ ปึ๊บ <laughs> มันไม่โหดเลยนะครับ damage ก็นิดเดียวเอง ใช่ โอเคฮะทุกคนรีวิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสั้นๆแค่นี้แหละถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ